เจเรมี่ โดกู สุดยอดการเซ็นสัญญาที่เหนือความคาดหมายของแมนซิตี้ รายละเอียดของนักเตะคนนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ เจเรมี่ โดกู ปีกทีมชาติเบลเยียม เพิ่งย้ายจากเลนในลีกเอิงฝรั่งเศส มาเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ด้วยค่าตัว ห้าสิบห้าจุดสี่ ล้านปอนด์และทำประตูแรกได้ทันที ในเกมนัดเปิดสนาม และในเกมลีกนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแมนซิตี้ภายใต้การนำทัพของเป๊ป กวาร์ดิโอลายอดเทรนเนอร์ชาวสเปน เปิดรังเอติฮัดสเตเดียมถล่มบอร์นมัธ หก ประตูต่อหนึ่ง ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ระเบิดฟอร์มสุดยอด ด้วยการยิงไป หนึ่ง ประตู และทำไปถึง สี่ แอสซิสต์เป๊ป กวาร์ดิโอลากล่าวถึงผลงานอันสุดยอดของโดกูว่า เขาสร้างบางสิ่งบางอย่างให้กับแฟนบอลเสมอ เมื่อเขารับบอลทุกคนจะตื่นเต้น ผมก็เหมือนกัน เกมแรกที่ผมเห็นเขาคือ ในเกมที่เล่นกับฟูแล่มในตอนที่ผมกำลังพักฟื้นร่างกาย ซึ่งในตอนนั้นเขายังไม่กล้าเล่นมากนัก เราคุยกันเรื่องนั้น ผมถามเขาไปว่าทำไมถึงมาที่นี่ ทำไมแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงตัดสินใจลงทุนกับเขา มันเป็นเพราะทักษะของเขาและการเลี้ยงบอลที่ดุดัน เขาทำมันมาโดยตลอด ผมอยากให้เขาทำมันที่นี่ ทุกวันนี้เป็นเรื่องยากมาก ที่จะหาผู้เล่นที่มีความสามารถในการเลี้ยงบอลในพื้นที่แคบๆ เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีความเร็วในระยะ ห้า เมตร มันน่าทึ่งมากที่เขาสามารถเปลี่ยนจังหวะในระยะ ห้า เมตรได้ หลังจบเกมที่เอาชนะบอร์นมัธทำให้แมนซิตี้ขยายสถิติชนะทุกเกมในบ้าน ที่พวกเขาลงเล่นในทุกรายการ ในปี สองพันยี่สิบสาม เพิ่มเป็น ยี่สิบสอง นัด ตอนนี้พลพรรคเรือใบสีฟ้า เก็บชัยชนะติดต่อกันมาแล้ว สิบสี่ นัดในลีก มันเป็นสกอร์ที่ถล่มทลายของแมนซิตี้ แต่กลับไม่มีชื่อของเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์เป็นผู้ทำประตู หลังจากที่ดาวยิงวัย ยี่สิบสาม ปีโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่ง เนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บ เป๊ป กวาร์ดิโอลากล่าวว่า มันเป็นอาการบิดที่ข้อเท้า ผมยังไม่ได้พูดคุยกับแพทย์ เราจะได้เห็นกันในวันถัดไป แต่หวังว่าเขาจะพร้อมในเกมต่อไป ในเกมต่อไปแมนซิตี้จะทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของยังบอย ทีมจากสวิตเซอร์แลนด์ในกลางสัปดาห์นี้ ซึ่งหากฮาแลนด์ฟิตไม่ทัน คูเลียนอัลวาเรสก็จะยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าแทน และมีเจเรมี่โดกู น่าจะได้ประจำการทางริมเส้นฝั่งซ้ายเช่นเดิม ชัยชนะนัดนี้ของแมนซิตี้ทำให้พวกเขาขยับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูง เหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์หนึ่งคะแนน แต่ลงแข่งมากกว่าหนึ่งนัด ซึ่งลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเหมือนจะประกาศแล้วว่า พร้อมจะกลับมาอยู่ในจุดที่เคยอยู่อีกครั้ง ทั้งหมดนี้คือข่าวสารวงการฟุตบอลประจำวันที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกช่องทางและกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ